ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Wave 750 RR ซึ่งได้รับการพัฒนาต่อจาก Wave 1000 RR ที่เคยสร้างชื่อเสียงโด่งดังเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ย้อนหลังกลับไปวันที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 Wave 1000 RR ถูกเผยโฉมครั้งแรกในแบบ Fake News หรือข่าวลวงโลก ซึ่งได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง เครื่องยนต์เป็นแบบ 2 สูบเรียงวางนอน 1,000 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 200 แรงม้าที่ 20,000 รอบต่อนาที และมีความเร็วสูงสุด 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยหน้าจอเรือนไมล์จะมีตัวเลขสูงสุดถึง 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และยังมีไฟบอกเกียร์อีกทั้งหมด 12 เกียร์ด้วยกัน ก็มีเสียงเรียกร้องครับว่า รถมีความเร็วความแรงมากเกินไป ดังนั้น Honda จึงได้มีการพัฒนาเวฟ 750 RR ออกมาอีกหนึ่งรุ่น เพื่อลดความเร็วลงมาอยู่ที่ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า รูปโฉมดีไซน์ภายนอกยังคงเหมือนเดิมครับ โดดเด่นด้วยท่อ Akrapovic คู่ upside down หน้า ช็อคอัพหลังเดี่ยว และมีดิสเบรกหน้าคู่แบบ radial mount 4 ลูกสูบต่อข้าง ซึ่งข่าวการเปิดตัวเวฟ 750 RR ในครั้งนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆ กับการเปิดตัวรุ่นใหม่ของ Honda ในขนาด 750 cc ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 11 มีนาคม สรุปก็คือว่ามันเป็นข่าวลวงโลกที่มีคุณผู้ชมส่งภาพนี้เข้ามา เพื่อสอบถามว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร ไม่ต้องติดตามกันต่อไป เพราะจบเพียงเท่านี้ครับ